ฮัลโหล สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับไพ่ประจำตัวในเกม Persona สาม Reload กัน ซึ่งไพ่ที่เราจะมากล่าวถึงเนี่ยเป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะแปลกหน่อย
はい。
มาเร็วไปเร็วนะ ก็เนื้อหามันจะแบบแค่นิดๆหน่อยๆ มันเป็นสถานที่แต่มันไม่ใช่ผู้คน แล้วเนื้อหาที่เราจะพูดก็คือพูดถึงตัวเกมไปเลย
先生方もクラスの皆さんも元気そうでしたね。でも、
เพราะว่าเนื้อหาในเกมก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
気づいてましたか？
อาจจะมีในช่วง
順平さんがいつの間にかいませんでした。
part หลังๆก็ แนะนำว่าให้ไปเล่นเองดีกว่าแล้วไปรู้เนื้อเรื่องณจุดนั้นจะดีกว่านะโอเคประมาณนี้
午後の授業が始まる前に屋上の方へ行くのを見たんですが、新学期早々、
skip และพูดแบบรวบๆไปเลยก็แล้วกัน
サボりでしょうか。
อันนี้คือจะเป็นสถานที่ที่เราเข้าสู่ในช่วง arc สุดท้ายแล้วของเกม Persona สาม Reload อันนี้ ก็หลังจากที่เราเล่นด่านสีขาวเนี่ย แต่ละชั้นของเลเวลเนี่ยมันจุดสูงสุดแล้วอะ่ะ มันก็จะเข้าไปสู่ด่านบอสในช่วงของสามสิบเอ็ด
あ、
มกรา ก็จะเป็นบอสที่เราต้องไปสู้กับ
ごめん、別に用じゃないんだけど、
The Death ที่แปลงร่างเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
なんとなくここ来たくなって。
แต่ละจุดเนี่ยมันก็จะแบบมี
そしたら。
mini boss ใช่ไหม ซึ่ง mini boss อันนั้นอะ
奇遇ですな。
เวลาที่เราจะ
俺もちょうどそんな。
ต่อสู้เสร็จอะเราจะได้ จะได้
お、
cutscene อย่างนี้เพื่อเป็นการ
来たな。今から 葉隠れ行くからさ、
up level ในการตัดสินใจของเราว่า
お前も行こうぜ。
ไปถึงจุดๆนี้ได้แล้ว แล้วก็ต่อสู้เพื่อช่วยเหลือคนอื่นได้เพิ่มมากขึ้น
おう、即答じゃん。
ตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ในการ save the world อะไรประมาณนี้
つか、
ก็เนื้อหาประมาณคร่าวๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เรามีเป็นองค์กรที่ชื่อว่า Seek ใช่ไหม
今日は真田さんのおごりなんだよ。ほら、ロクシマン時さ、
ซึ่งจะเป็นไพ่
勝負したことあったろ。
The Fool
まあ、
ส่วนอันนี้มันจะเป็นเอ็นวาย
お前はとっくに忘れてっかもだけど、
Nyx
あれ、
ที่จะเป็น The Judgment แทน
最後はお前がゲットしたじゃん。
เปลี่ยนเกณฑ์หลักไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยเนื้อหามันก็
まあ、相手はアイギスだった。
ประมาณเท่านี้ในการต่อสู้บอสในรอบ arc สุดท้าย
結果的には先輩は負けってことだろ。
เนื้อหาจะเป็นยังไงต่อไปคุณต้องไปเล่นเอาเองนะครับ
いや、認めさせるのに半年かかったよ。
เราจะมาดูในส่วนของไพ่กันแล้วนะไปแบบ skip ค่อนข้างที่จะรวดเร็วกันเลยทีเดียว
だからお前を待ってたんだよ。
โอเคมา
みんな先行ったからさ、
ไพ่สำหรับ arc สุดท้ายนี้ก็คือ
すぐ出ようぜ。
The Judgment ที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า N Nyx
と、みんな特製でいいんだよね。
The Judgment ตัวนี้มันแปลว่าการตัดสินหรือ มันเป็นการตัดสินใจในการทำอะไรบางอย่าง คือก่อนหน้านี้ที่กลุ่มเราอ่ะ ก่อนที่จะมาเป็น
えっと、特製ラーメンをいつつで。
Nyx เนี่ยก็คือจะเป็น C ซึ่งจะเป็น The Fool ใช่ไหม
いやー、
จาก The Fool ไปสู่
なんか嬉しいっすね。
The Judgment
真田さんに飯おごってもらうとかマジなかったからな、俺ら。
ถ้าเกิดเราเราเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ การเดินทางที่อิสระเริ่มมีการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้นทางที่จะเป็นยังไงอะ
確かに勝負に負けたのは認めるが、
ในแต่ละครั้งที่จะมีจุด checkpoint อย่าง
なんでごにん前もおごらなきゃならない。
mini boss ใน arc สุดท้ายเนี่ย ก็คือจะมีการตัดสินใจ
またそれっすか？い い じゃないっすか、細かいことは。
Save the world หรือว่าไม่ Save the world
けじめはビシッと大 胆につけない。
ตามที่ The Death ก่อนหน้านี้ที่มีมีการเลือกว่าเราจะฆ่า Death หรือไม่ก็ตามมันเป็นการตัดสินใจจากส่วนนั้น
おごらないとは言ってないだろ。
うん。
ให้ระยะเวลาภายในหนึ่งเดือน หรือว่าให้ช่วงเวลาหนึ่งอ่ะ ให้กับตัวเองอย่างเราได้คิดว่าจะฆ่าฉันไหมหรือว่า
アイギスまで疑うのか？
いえ、
จะไม่ฆ่าดี
そこに置いてある雑誌、
การที่เราเลือกฆ่าหรือไม่ฆ่าเนี่ยก็จะเป็นสามารถเลือกจุดจบว่า good end หรือ
読みましたか？気になる見出しがありますね。
bad end ได้เลย อ่ะ มาต่ออยู่ๆมันก็เข้าเนื้อหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
雑誌？
โอ้ ถ้าเกิด skip ไป skip มานี่ขอโทษด้วย
これです。
พูดถึงในส่วนของ judgment ที่คนเขามองว่าจะเป็นการตัดสินใช่ไหม
救世主、ついに現る。話題のカリスマ、
มันหมายถึงว่าการที่กลุ่มนี้ได้อุทิศตัวตนเพื่อช่วย
本心の激白。ああ、最近カルトっぽいの流行ってるよね。
โลกแห่งนี้ ทำให้เกิดความสงบสุข
ネットとかですごい人気なんでしょ？
เกิดการเสียสละอะไรประมาณนี้ หรืออีกเคสหนึ่งก็คือเป็นการชดใช้กรรมว่าสิ่งที่เราเคยทำไป แล้วเราต้องใช้กรรมอะไรที่เราเคยก่อไว้ มันก็จะมาชดใช้ทีหลัง สิ่งที่เราทำดีและไม่ดีอ่ะ มันจะถัวเฉลี่ยกันมันเป็นยังไงนะ แต่หลังจากที่เกิดไพ่ The Judgment เนี่ย มันก็จะเลยเห็นว่าหลังจากที่เราชดใช้กรรมเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนเท่าที่เรารู้สึกมันจะเป็นการรีเซ็ตอะเหมือนเคลียร์กรรมอันนี้เสร็จหมดแล้วก็อ่าทำกรรมใหม่ได้แล้วจ้า
読みます。人間は今、憎悪の連鎖と将来不安とに循環する
เป็นการรีเซ็ตทำ
目に見えない牢獄の囚われとなっている。
กรรมใหม่ ทุกอย่างที่เราทำไปมันเคลียร์หมด
だが今、世界には我々を
ล้างไพ่ไปหมดแล้วอะไรประมาณนี้
新たなステージへと引き上げる力が
ก็ค่อนข้างที่จะงานรีบนะครับ
降臨しようとしている。
อาจจะคลิปอาจจะได้สามนาทีหรือเปล่า
私はそれを
ก็ไม่รู้
ニュクスと呼ぶ。
คลิปอาจจะสั้นมากๆ เพราะว่ามันเป็นสถานที่มันไม่ใช่ผู้คน
私はその真実に触れ、一足先に力を得た。
ก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้มากๆเลยเจอกันในไพ่ตัวละครตัวต่อไปไปแล้ว
そして確信した。ニュクスさえ訪れれば、
บ๊ายบาย
すべての人間は。